สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับอ่าวันนี้เรามีคีย์บอร์ดไร้สายมาให้ดูกันอีกตัวนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ Nubwo นี่นะครับ Nubwo เนี่ยเป็นตัวแทนเดียวกับ G-Link นะครับ เป็นบริษัทที่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยอย่างถูกต้อง นะครับ โดยที่บริษัทนี้เขาก็ จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดเรืองแสงอะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงเมาส์แล้วก็อุปกรณ์พ่วงของคอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็จะทยอยเอามาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าใช้กับมือถือก็ได้ที่มีระบบบลูทูธนะครับตัวนี้ นี่นะครับ รหัส nkb-101 นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ยนะครับ E E T I A N อะไรเนี่ยนะครับ อะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงต่างๆ ที่กล่องรายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นคีย์บอร์ดไร้สายแหละเขาก็จะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่บอกว่าเป็นปุ่มกดแบบไร้เสียงนะครับ กดแล้วมันไม่ดังแจ๊กแจ๊กอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เป็นคีย์บอร์ดที่ ค่อนข้างบางนะครับ ultra slim นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้สบายมือประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันนะครับ ตัวคีย์บอร์ดอยู่นี่นะครับ ผมหยิบออกมาแล้ว นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดไซส์ไม่เล็กนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เล็กจิ๋วแบบแบบเป็นคีย์บอร์ดพกพาที่พับๆอย่างที่เราเคยทำไปนะครับ ตัวเนี้ย ขนาดจะเล็กกว่าคีย์บอร์ดหลักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยที่เขาก็ตัดไอ้ส่วนของไอ้ numeric pad อะไรตรงข้างๆเนี่ยออกไปนะครับทำให้มีแต่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ นะครับ โดยที่ตัวหนังสือก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือมีสกรีนภาษาไทยไว้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยในคีย์บอร์ดเลยนะครับ รวมถึงพวกสีฟ้าต่างๆนะครับ ก็คือในส่วนของปุ่ม เอฟ เอ็น ตรงนี้ นะครับ ก็มีพิมพ์ยี่ห้ออยู่ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูว่าปุ่มมันมีเสียงไหมเออมันก็มีแจ๊กๆหน่อยนึง แต่ว่าไม่ดังมากนะครับเนี่ย feeling ในการพิมพ์เนี่ยก็ผมไม่ใช่เซียนพิมพ์ดีดนะครับ แต่ว่าก็ก็โอเคนะ คือปุ่มมันคล้ายๆ ปุ่มคีย์บอร์ดบนโน้ตบุ๊กนะครับ คือไม่ ไม่ได้นิ่มย้วยๆมากนะครับ จะเป็นแบบมีมีการสู้มือหน่อยนึงตึ๊งตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ต้องกดลงไปลึกนะครับ คือคือเนี่ยผมทำให้ดูยังไงดี เนี่ยนะครับ ระยะในการกดมันก็คือประมาณนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนคีย์บอร์ด full size ที่เราจะต้องกดลงไปลึกหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กมากกว่าที่ระยะกดมัน ไม่เยอะมากอย่างนี้ นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยด้านบนก็เป็นส่วนของตัวหนังสือไม่มีอะไร ทีนี้มาส่วนของด้านล่างและวิธีใช้งานรายละเอียดกันนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นรวมถึง serial number นะครับนี่นะครับของ Nubwo นะครับ มีรหัสมีชื่อรุ่นอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะ เป็นสวิตช์เปิดปิด ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเชื่อมต่อนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ตรงนี้เป็นช่องใส่ถ่านนะครับ โดยที่ อ่าตัวนี้จะไม่มีแบตในตัวนะครับ นี่ผมใส่ให้ดูเลย ถ่านที่ใช้เนี่ยจะเป็นแบบ สาม เอ สองก้อนเขาไม่ได้ให้มาด้วยนะครับ ตอนมามาคีย์บอร์ดเปล่าๆเราก็หาถ่าน สาม เอ อะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เท่านี้เองก็จะพร้อมใช้งานแหละ ซึ่งไอ้พวกคีย์บอร์ดเนี่ยมันกินถ่านไม่ค่อยมากนะครับ เราใส่ไว้ก้อนหนึ่งชู่หนึ่งก็น่าจะอยู่ได้นานพอสมควรนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเลื่อนนี่ออกไปก่อนอ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูถึงวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็เช่นเคยนะครับ ให้เราเปิดหน้าบลูทูธไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดสวิตช์นะครับ จากนั้นกดปุ่ม connect ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มดำๆจมลงไปข้างในเขียนว่า connect ตรงนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ อ่ากดปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่นะครับ จะขึ้น Bluetooth keyboard อยู่ใน device ที่ค้นหาเจอแล้วกดเชื่อมต่อไปนะครับ แค่นี้เองใช้งานได้แล้ว ตอนนี้คีย์บอร์ดจะเชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานกันสะดวกแค่ไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดโน้ตขึ้นมาหน้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับวางนี้ก็ได้ จะสังเกตว่าหลังจากที่คีย์บอร์ดเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับ ตัวมือถือมันก็จะรู้ว่าเราเชื่อมต่อคีย์บอร์ดภายนอกนะ คือเวลาเรากดแบบนี้นะครับ กดเพื่อจะพิมพ์ มันจะไม่ขึ้นคีย์บอร์ดขึ้นมาเห็นไหมครับ โดยโดยที่ปกติพอเราไปแตะหน้าจอเพื่อเราจะพิมพ์ใช่ไหมครับ คีย์บอร์ดมันก็จะเด้งขึ้นมา อันเนี้ยมันก็จะไม่เด้งละเนี่ยนะครับ แนวตั้งก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะไม่เด้งรูปคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันรู้ว่าเราเชื่อมต่อคีย์บอร์ดภายนอกนะครับ ทีนี้ผมจะลองพิมพ์ดูแล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ Seven Shop อ่ะนี่นะครับ พิมพ์ได้ปกตินะครับ ทีนี้วิธีการสลับภาษานะครับ วิธีการสลับภาษาให้กด Caps Lock นะครับ มันจะเลือกภาษา ตอนนี้มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีนะ คีย์มันไกลไปหน่อย นี่นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่เป็นภาษาไทย อ่า พอผมกดเลือกนี้นะครับ ใช้ปุ่ม Caps Lock นะครับ ปุ่มนี้นะ ก็จะสามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ โดยที่นี่เห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยแล้ว Seven Shop นี่เห็นไหมครับ พิมพ์ได้แล้ว ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย หลังจากที่ลองพิมพ์เล่นๆดูอย่างเงี้ยนะ ก็มันโอเคนะครับ มันมันมันไม่ใช่คีย์บอร์ดขนาดเล็กนะครับ มันทำให้เวลาเราพิมพ์เนี่ย อย่างผมพิมพ์ดีดไม่เก่งอ่ะ มันก็จะค่อนข้างพิมพ์ง่ายหน่อย เพราะว่าเอ่อคีย์บอร์ดเล็กๆ มันจะเหมาะกับพกพานะครับ พอพิมพ์จริงแล้วมือเราด้วยความที่เราไม่ค่อยคล่องด้วยนะครับ มือมันจะไปชนชนกัน แล้วก็อันนี้มันจะเล็งง่ายกว่า เพราะขนาดปุ่มมันไม่ได้เล็กมาก รวมถึงตัวคีย์บอร์ดนะครับ มันจะขนาดเท่าๆกับคีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งมันไม่เล็กมากก็ถือว่าทำงานค่อนข้างง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยที่จะสังเกตว่ามันมีฟ้าๆนี่นะครับ ก็คือกดปุ่ม เอฟ เอ็น จะสั่งงานตามนี้ได้เรามาดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ในมือถือ ไอโฟน นะครับ อันดับแรกเท่าที่ผมรู้นะ อันนี้จะต้องเร่งเสียงได้ นี่นะครับ เห็นไหมครับอ่าผมจะกดนะครับ อันนี้เป็นกด เอฟ เอ็น แล้วก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันขึ้นนะ อ๋อ เอฟ สิบเอ็ด จะเป็นการลดเสียงนะครับ ถ้า เอฟ สิบสอง จะเป็นการเพิ่มเสียง เห็นไหมครับว่าในจอมันขึ้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ได้นะครับ ล็อกจอได้ไหม ล็อกจอไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของการเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ อันนี้เป็นเบราว์เซอร์ อ่ากดดูเลยนะครับ มีอะไรบ้าง อ่า ปรับความสว่างจอได้นะครับ เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้งานมากนะครับ หลักๆ เราคงใช้พิมพ์เป็นหลัก แต่ว่าก็ ก็โอเคนะครับ ที่มันสามารถแบบใช้งานได้นะครับ อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียง อ๋อ นี่เป็นปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงนะครับ เอฟ สิบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็กด เอฟ เอ็น แล้วก็ลองกดไล่กันดูนะครับ ว่าใช้อะไรได้บ้าง เพราะว่าตัวนี้มันรองรับทั้งตัว iOS นะครับ ตัว Android แล้วก็ตัว Windows ซึ่งแน่นอนแหละไอ้ฟังก์ชันตรงนี้บางอันมันจะใช้ได้ในบางโทรศัพท์บางรุ่น แล้วก็บางระบบปฏิบัติการ ซึ่งต้องไปลองดูนะครับ ว่าอันไหนมันใช้อะไรได้บ้าง แต่ว่าในส่วนของฟังก์ชันหลักๆที่เป็นคีย์บอร์ดเนี่ยใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ คือแล้วก็พิมพ์ค่อนข้างง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับคือในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันก็คือคีย์บอร์ดทั่วๆไปแหละ เพียงแต่ว่าขนาดนะครับ ขนาดแล้วก็คุณภาพในการผลิตอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคนะ รวมถึงราคาซึ่งไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบเนี่ยนะครับ แล้วก็วัสดุประกอบอะไรค่อนข้างดี อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ body มันอีกทีนะครับ กี้ลืมบอกไปนะครับ ตัวปุ่มเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ในส่วนของสีเงินเงินตรงนี้ที่เราเห็นไม่ใช่โลหะนะครับ เป็นพลาสติกแล้วก็ทำสีมานะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ เท่านี้เอง แต่ว่าเขาก็จะมียกข้างหลังมาหน่อยนึง เพื่อให้เวลาวางแล้วมันไม่ลาบไปกับพื้นเป็นเฉียงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของที่มันยกขึ้นมารวมถึงมันเป็นที่ใส่ฐานด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีวงจรอะไรต่างๆของเขาอยู่มุมนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นสินค้าของ Navo ก็งานผลิตค่อนข้างดีนะ ผมชอบนะ เมื่อเทียบราคาราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็พิมพ์ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูอีกทีนึงเวลาตอบลูกค้านะครับ ว่ามันว่ามันพิมพ์ดีแค่ไหน แต่จากที่ลองนี้มันก็คือมันกดง่ายดีนะครับ เนี่ยขนาดมือผมนี่อย่างนี้ละกัน เดี๋ยวไม่รู้ขนาดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แบบเล็กเท่านี้นะครับ ประมาณนี้ครับไซส์ประมาณประมาณสักสิบ สิบกว่านิ้วนะครับ ฟุตหนึ่งได้มั้งครับ เกือบเกือบฟุตประมาณนี้นะครับ ก็คงเท่านี้นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดไร้สายราคาประหยัดนะครับ แล้วก็รองรับทุกอุปกรณ์นะครับ โดยที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ สะดวกสบายนะครับ อาจจะพกไปไปลำบาก แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีรุ่นพกพามาอีก สองสาม รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมทยอยมาทำรีวิวให้ดูคือในซีรีส์คีย์บอร์ดของตัว Navo เนี่ยนะครับ เขามีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ที่ผมเห็นนะ มี หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง นะครับ โดยที่ ตัว หนึ่งร้อย กับตัว หนึ่งศูนย์สอง จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์มินินะครับ จะเป็นสีดำๆแล้วก็ตัวเล็กกับเล็กจิ๋วไปเลยนะครับ เท่ากับ iPad กับ iPad mini นะครับ ตัวนี้เป็นตัว full size ของเขานะครับ ว่าอย่างนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวอีก สอง ตัวเดี๋ยวของมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาทำให้ดูแล้วกันสำหรับท่านที่ต้องการคีย์บอร์ดแบบที่ พกพาได้นะครับ อันนั้นก็จะพกพาสะดวกกว่ามันเล็กลงนิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวที่แบบเหมาะกับการแบบช่วงนี้ครับเรียนออนไลน์หรืออะไรที่ต้องใช้คีย์บอร์ดเชื่อมต่อกับ iPad หรือ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องการคีย์บอร์ดที่แบบมันไม่เล็กมากเพราะว่าเราไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนบ่อยเพียงแต่ใช้งานที่บ้านอาจจะแค่ย้ายมุมเงี้ยไซส์นี้มันก็ไม่เลวนะครับ มันพิมพ์ง่ายกว่า นะครับ ที่สำคัญการที่มันใช้ระบบใส่ถ่านเนี่ยจริงๆมันก็เป็นข้อดีนะครับ คือ หนึ่ง คือตัวถ่านแบบนี้แบตมันจะนานกว่าแบบชาร์จนะครับ สอง คือมันหาซื้อง่ายนะครับพอถ่านหมดเราก็เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องรอชาร์จก็ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่า ท่านใดสะดวกช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตัวแทนจำหน่ายของเรา หรือว่าทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ ได้การประกันและการดูแลหลังการขายเงื่อนไขเดียวกันทั้งหมดนะครับ สบายใจได้นะครับ รวมถึงอ๋อสินค้าของ Nubwo และก็ G-Link ทั้งหมดนะครับ เป็นสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีประกันเพิ่มเติมให้จากที่ร้านไปอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สมมุติว่า สินค้ามีปัญหาหรืออะไรเงี้ยครับ สามารถส่งเคลมกับบริษัทเขาได้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวแทนจำหน่ายเขามีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตัวแทน G-Link ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ก็ลองติดต่อดูนะครับ สบายๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ